ครับผม
อ่ะเปิดปากอีกรูปหนึ่งไอ้อะไรเนาะ
เปิดเสื้อ แต่ ยิ้มได้แม่บอก แม่บอกให้ยิ้ม
Thank you ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเพื่อนขอจุดให้แม่ก่อนนะ
อ๋อจอดเดี๋ยวจุดได้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราไปเอาอันนี้มาของตัวเอง ไฟแช็กไฟแช็กอ๋อใช่ ดีก่อน
ยังไม่ได้ถ่ายเสื้อตีนก่อน
อืมอ่ะ
เห็นไหม เอาไหม อืม
สปอตไลท์ส่องหน้าแม่มาส่อง ตัวนี้ห้องงามเนาะ
สามเอามากะ ที่ไหน คนลื้อมากะเดี๋ยวบอกฮู้บอกให้เขาหน่อย
โอ้ที่ไหนโอ้ อ๋อ เออแต่
จัดสวยเลยเนาะ
สวยค่ะ
สวยมากเลย นี่ โอ้
โอเค
ครับ อ่าถ่ายให้แม่เลย
เพราะว่ามันดูดีมาก
ครับผมครับ
เข้ากันเลยประสานแล้วก็
ใช่ใช่
เราก็เอาวางให้แม่หน่อยสีออกเหมือนกันเลยอ่ะ ขาวม่วง
เนี่ย
น้อง
อ๋อใช่สิ
มันเข้ากันอยู่ไหนของเรา
ใช่มันเข้า
โน่นไป
อ๋อขอไอ้แขวนอันใหญ่ไม่ใช่
อันไหนแฟนไหน
อยู่ตรงประตู ตรงหิ้ง
เหรอของตัวไม่ใช่ของตัวเองของตัวเอง ของตัวเองเป็นสีอะไรสีม่วงเหรอนี่ไง
ม่วง ไม่
อ๋อนี่อันนี้แม่
ใช่ใช่แม่เขาชอบคือวันเสาร์ไง
โอ้ทำไมหนูดีไซน์ได้
แม่เขาวันเสาร์เออ แม่เขาวันเสาร์ตัวเอง อันนี้มันจะเอามาวางตรงนี้ก็เอามาวางตรงนี้
อ๋อใช่ใช่ใช่
ไม่รู้ใครมาวาง
วันนี้มีคนดีไซน์เหมือนกัน
นี่อันนี้เรามาวางตรงไหนดี เราจะวางอยู่นี่ เออได้ละ โอเคไหม
ผมว่าวางใต้รูปไหม
ใช่รูปไหนคะเออโอเคได้อยู่
เนี่ย
เออใช่ใช่ เออโอเคอยู่เนาะจะไม่ให้มันบังตรงนี้เนาะ โอ้เนี่ยจ้า
นี่นะได้ไหม
โอเคได้ได้ได้โอเคแล้วค่ะ
ไม่เห็น
โอเคไหมตรงนี้เลยเนาะ
อ๋อ
ไม่ต้องกลางหรอกเนาะโอเคเลยเนาะ
อ๋อตรงนี้
เพราะว่าค่อยยืนอยู่ตรงนี้
ก็เห็นอยู่
เดี๋ยวต้องมีอะไรมาปูตรงนี้หน่อยมั้งพอละ
ไม่เป็นไรนะ
พอแล้วเนาะพอแล้วเนาะ
ไม่เป็นไร
สวยดีมันสดชื่นดี
โอเค
ที่อยากจะทำให้แม่ให้สมใจทำให้แม่
ดีครับให้แม่ครั้งสุดท้ายดีแล้วล่ะ
เราจัดให้เขาอย่างดีนะแม่เอ้ยลูกจัดให้ลูกทุกคนจัดให้แม่อย่างดี
อ่า
พอนะขี่หงส์เนอะขึ้นไปบนฟ้าบนสวรรค์ หงส์นกยูงแกโอ้ยสวย สวยอยู่เนาะสวยดีมันมีชีวิตชีวาดีเนาะ
ครับ
อ้าวจัด <laughs> ทำไมถ่ายวิดีโอ
ทักทายหน่อยพี่ พี่ทักทายหน่อย
สวัสดีค่ะ
เชิญชวน เชิญชวน
ขอบคุณนะคะวันนี้เป็นงานเนี่ยค่ะงานวันของคุณแม่ทาสุรินทร์เนาะ ขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ที่มา เป็นวันแสดงความเสียใจให้แม่นะคะจากครอบครัวสุรินทร์นะคะ ก็แม่เปิ้นไปดีแล้วค่ะสู่สวรรค์แล้วเนาะก็ดีใจด้วยนะคะวันนี้ได้จัดดอกไม้ให้แม่สวย มีปราสาทที่สวยมากแม่เปิ้นไปดีแล้วค่ะสู่สวรรค์แล้วค่ะ